ไม่เจอกันตั้งนานต้องเมาต้องเมาเจสสิก้าเบียร์ครึ่งโหล ไม่เอานะฉันเลี้ยงเอง happy หน่อยยิ้มแย้มหน่อย มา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 
เบียร์มาแล้วให้กระดาษโน้ตฟรี
ให้แต่กระดาษ ไม่มีปากกาเหรอ
สั่งอีกครึ่งโหลสิเดี๋ยวให้ปากกา
ปกติเขาใช้มือถือจดข้อความ ไม่ใช้กระดาษปากกาหรอกค่ะ
เมื่อก่อนนี้ใช่แต่วันนี้ไม่ใช่ ไม่มีปากกาแล้วจะจดเบอร์โทรได้ยังไงกัน
อย่ามาขอเบอร์กันง่ายๆสิจ๊ะ <laughs> น่ารักโอเค ได้ คืนนี้เลิกงานตี 1ส่งข้อความมาหานะปากกาด้ามนี้ฉันให้จ้ะ
จินเซิง ที่แท้จีบหญิงรู้สึกแบบนี้เอง สนุกมากเลยนะ
อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นนะ
เมื่อก่อนฉันพูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ต้องลองสักหน่อยสิ ต่อไปจะได้ไม่ต้องเรียกจินหาวช่วยฉันหน่อย พอฉันพูดได้แล้วถึงรู้ว่าโลกนี้ มันไม่เหมือนเดิม
ฉันไม่สบายกลับก่อนนะ
อะไรของนายเนี่ย จีบหญิงต่อหน้าจินหาวรู้ไหมว่าเป็นทำร้ายจิตใจ
นั่นน่ะสิบ้าหรือเปล่าเนี่ยเหวินชู
นี่ฉันจะไม่ได้ว่านายเลยจะสารภาพรักไม่ใช่เหรอสารภาพอะไรคิดอะไรอยู่กันแน่เหวินชู
ฉันน่ะ คิดดีแล้วละ รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ก็เลยไม่พูด ตั้งแต่ฉันพูดได้ถึงรู้ว่าโลกนี้กว้างใหญ่มาก อาจจะมีคนหนึ่ง คนที่ใช่สำหรับฉัน รอคอยฉันอยู่
听你不断呼叫我划破。